สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้วขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพยากรณ์อากาศนะคะ เกี่ยวกับการเตือนภัยประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเตือนพายุระดับหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะบริเวณภาคใต้ตอนบนนะคะฉบับที่15ลงวันที่9ตุลาคมค่ะพ.ศ. 2563นะคะพายุระดับหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบนกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกตามแนวร่องมรสุมนะคะและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลอันดามันในคืนนี้ก็คือวันที่9ตุลาคมนี้นะคะลักษณะเช่นนี้นะคะยังคงทำให้มีฝนตกหนักค่ะ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งกับมีลมแรงนะคะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ค่ะขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวนะคะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะ 1-2 วันนี้ค่ะส่วนอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะขึ้นไปมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะพื้นที่ที่ยังได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักมีดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ 9 ตุลาคมนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะภาคกลางนะคะคือจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามค่ะภาคตะวันออกนะคะคือจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะและในส่วนของภาคใต้นะคะคือจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองพังงากระบี่สตูลและภูเก็ตค่ะจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะและสามารถติดตามข้อมูลในที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะคะหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ หรือแอปพลิเคชันไทยเวเตอร์นะคะประกาศณวันที่ 9 ตุลาคม พ.ศ. 2563 เวลา 17 นาฬิกานะคะกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเหตุการณ์นี้นะคะ ค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพคะต่อไปนะคะเราไปฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะประจำวันเสาร์ที่10ตุลาคมค่ะพ.ศ. 2563นะคะไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออกนะคะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะคะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางนะคะรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะและภาคใต้นะคะขอให้ประชาชนที่อาศัยพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวนะคะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางและภาคใต้นะคะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและควรงดการเดินเรือระยะ 1-2 วันนี้นะคะอันหนึ่ง พายุระดับหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบนกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกตามแนวร่องมรสุมนะคะและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทะเลอันดามันในคืนนี้คือวันที่ 9 ตุลาคมค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในภาคต่างๆนะคะภาคเหนือนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง กับมีลมแรงบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และนครราชสีมาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-27 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-27 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออก มีเมฆมากกับมีฝนทั่วไปและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนนะคะ80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-29 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ค่ะท่านผู้ฟังคะต่อไปเราก็จะไปฟังฝนตกหนักในภาคอื่นๆกันเลยนะคะ จะมีภาคไหนเราไปฟังได้เลยค่ะ รายงานสรุปลักษณะอากาศนะคะ เกณฑ์และปริมาณน้ำฝนจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ภาคเหนือนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง30%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาคนะคะ วัดได้ 13.3 มิลลิเมตร ที่ดอยมูเซอร์อำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง80%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 15.1 มิลลิเมตรที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะภาคกลาง มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง80%ของพื้นที่เลยนะคะ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 54.9 มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 58.8 มิลลิเมตรที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 46.4 มิลลิเมตรที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ80%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 34.9 มิลลิเมตรที่ท่าอากาศยานภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง80%ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 17 มิลลิเมตรนะคะ ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองเขตดอนเมืองจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ เวลาดวงอาทิตย์ขึ้นตกคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือนะคะ ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ เวลา 5:49 นาทีค่ะ อุทยานแห่งชาติดอยภูผาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ เวลา 6:09 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:57 นาทีค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:08 นาทีค่ะ ส่วนดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:01 นาทีค่ะ สะพานแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกานะคะ ดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:55 นาทีค่ะ และที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตค่ะ ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:13 นาทีค่ะ และนี่เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ 24 ชั่วโมงข้างหน้าและเกณฑ์ปริมาณน้ำฝนนะคะ จากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ คาดหมายลักษณะอากาศ 7 วันข้างหน้า ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะ เราไปฟังได้กันได้เลยนะคะ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออกนะคะ ตลอดช่วง ส่วนในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ ที่ปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบน จะเคลื่อนที่ลงสู่ทะเลอันดามันต่อไปนะคะ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะคะ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางนะคะ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ มีฝนตกหนัก บางแห่งกับมีลมแรงสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงนะคะ โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-4 เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ หลังจากนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังอ่อนลงทำให้คลื่นลมมีกำลังอ่อนลงนะคะ ในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 15 ตุลามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเล อันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกนะคะ และภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งสำหรับภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะคะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมในระยะนี้นะคะในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 14 ตุลาคม หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้น และเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ชายฝั่งทะเลเวียดนามสู่อ่าวตังเกียประเทศจีนในระยะต่อไปค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยของประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากสำหรับชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้ค่ะ และนี่เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ 7 วันข้างหน้าสำหรับวันนี้รายการพยากรณ์อากาศก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ